เทอร์โบลูกเดียวแรงกว่า หรือ สอง ลูกมันดีกว่าหรือเปล่า ความต่างระหว่าง Single Turbo กับ Twin Turbo ไม่ได้อยู่ที่จำนวน แต่อยู่ที่ลักษณะพลังที่คุณต้องการ Single Turbo มีเทอร์โบลูกเดียวทำทุกอย่าง ลูกเล็ก boost มาไวรอบต้นดี ลูกใหญ่ boost มาช้า แต่แรงปลายสะใจ ผลลัพธ์คือได้อย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ไม่เคยได้ทั้งสองพร้อมกัน แล้ว Twin Turbo ล่ะ มันแบ่งงานออกเป็น สอง ลูกแบบ Parallel Turbo ขนาดเท่ากัน สอง ลูกช่วยกันอัดลมทำให้พลังมาเรียบสมดุล แบบ Sequential ลูกเล็กทำงานก่อนในรอบต่ำ จากนั้นลูกใหญ่รับช่วงต่อในรอบสูง เพื่อดึงพลังสูงสุดออกมา แต่ก็แลกมาด้วยระบบซับซ้อนขึ้น ค่า setup สูงกว่า การดูแลยากกว่า Single Turbo สรุปคือ สอง ลูกดีกว่า หนึ่ง ลูกไหม ดีกว่า ถ้าคุณต้องการพลังที่ลื่นต่อเนื่องทุกย่านรอบ แล้วคุณล่ะ เลือก Single Turbo ดิบๆ หรือ Twin Turbo ที่เนียนทั้งเส้น คอมเมนต์มาเลย